อะไรเหรอ
ปู
อะไรอะไร
ปู
ไหนไหนไหนเฮ้ยจริงด้วย
จุ่มจุ่ม
เฮ้ย
น่ากลัว
นะเดี๋ยวดูดิดู
น่ะ กินด้วย ไม่มี จ้า แม่หมู
ไหน หลวงพี่ยูโรพามาดูเนี่ยโอ้
นะ ว้ามู
โห
แม่มุม
ใช่เหรอเขาเรียกว่า
แม่มุม
ปูไม่ใช่เหรอลูก
แม่มุมไม่ใช่
ไหนเขาเรียกว่าอะไรอ๋อนี่ไงแมงมุม
แมงมุม
แล้วอันนั้นอะ
พี่แมงมุม
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ปู
โอ้ปู โอ้ยมีแค่ตัวเดียวอะนะ
มันมีตัวเดียว
อืม
มีตัวเดียวไม่มี ตรงนี้มีน้อง
อืม
ว้าว
ตัวใหญ่ไหม
เจอแมงมุม
ไม่ใช่เขาเรียกว่าปู
ปูปูแมงมุม
อ๋อ ข้างๆเขาเรียกแมงมุม
แมงมุมเต็มเลย
โอ้ยแมงมุมเต็มเลย เฮ้ย
เนี่ยแมงมุมมันอยู่ตรงนี้เต็มเลย เนี่ยดูมัน
อืม ป้องกลัวแมงมุมเหรอลูก
เฮ้ยไอ้แม่ขยับ เฮ้ย
เฮ้ย คือป้องกลัว
ดูใหม่
นี่ป้องนี่พี่ยูโรพามาดูอีกตัวหนึ่งเนี่ย ดูดิมีอีกไหม
ไม่มีเลย
มาช่วยกันเอาออก ระวังนะลูก
มี พี่
เออระวัง
เนี่ยอยู่มา ว้
มีไหม
มี มา
โอ้ย
อู
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อู เห็น
เห็นอะไรเห็นอะไร
มีอีก
เห็นอะไรเห็นอะไรอู้ดูพี่ยูโรจะจับให้ดูนะ
พี่นำพี่ จับ
เออ
หาย
เฮ้ย
อ้าว หาย อ้าวพี่มีแล้ว
พี่ยูโรหาให้หรอก
หายแล้ว
หายไปแล้ว
เอาหายปู
อ้าว
หาย
หายไปแล้ว
ดูนี่
นี่
ตัวหนึ่ง
นี่ อยู่ในนี้ เห็นไหมป้องเห็นไหมป้องเห็นไหม
เห็น ไม่มีท่อนแดด
ใช่อันนั้นมันแอบแล้วลูก
เจ็บใจ
นี่พี่ยูโรจับให้แล้วนี่กลัวเปล่า
น่ากลัว
<laughs> ยูโรน้องกลัว
นี่
พี่ ป้องลองจับไหมลูก
เอา
<laughs>
กลัว
กลัว กลัวพี่ยูโร พี่ยูโรจับให้ดูลูก
นี่ปู
นี่ปูเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าอะไรลูก
เห็น ปู
อืม
แม่กลัว
ฮะ
กลัว
อู้นู่นบัวไปแล้วลูกบัวไปแล้วน่ะ
นี่นี่นี่
นู่นนู่นนู่น นู่นป้องเห็นไหมลูก เห็นวัวไหม เออเห็นไหม
กู
ดูวัวดูวัวนี่ นู่น
ดูอ่ะ
นี่หนูไม่เคยเห็นนี่
พี่จับ หัว
วัว
จากบ้าน
วัวกลับบ้านแล้วลูก
มันไปกินหญ้า
วัวไปกินหญ้า
มันไปกินหญ้า
ใช่
ไป
ไปไหนลูก
น้องสาวน้องสาว
<laughs>
สาว
ไดโนเสาร์
น้องสาว นี่ปังสามีไม่ได้ ไม่ได้
วัวใหญ่
ไม่ได้
อ๋อวัวน้อย
น้องกล้วยกูไม่มีหายใจ โอ้โอ้โอ้
อะไรนะลูก
เนี่ยปู ปู ปู
แล้วหนูไปไหนอะ
ปูปูปู ปู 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 ปู
<laughs> น้องไปแล้วยูโร น้องกลัวไปแล้ว
ใจ
ให้
พี่ ยังวัง
อย่าให้พี่ยูโรวางลูก
พี่ สอง
เอาอีกอันนี้ด้วย
พี่นี้
ป้องก็ย
นะก้อย
กให้พี่
เจ็บพี่เบา
<laughs> นี่เอาไว้อันนี้มั่งเร็วช่วยพี่ยูโรปิดนะ
พี่
พอแล้วเต็มแล้วอันนั้นอะ
เย็น
เต็มมานี่นี่นี่บ่อนี้นี่บ่อนี้นี่
พี่มี
เอาปิดปิดปิด ปิดให้ปูหน่อย
อุ้ยอยู่แล้ว เปียก เปียก
มาเร็วๆ
พี่จ๋า โอ้โอ้ ไม่ยอมนะ
กู
พูดเลย ไอ้นี่ก็ได้
ป้องเห็นต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ
พี่พูดนะว่าเมื่อก่อนไม่
เนี่ย
หมา
ชอบพี่
นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร
นี่แค่ลำไย
โดนน้ำใจ
โอ้
ลำไยไหม
ได้
ลำ
อ้าวดูน้ำใจ
ได้ยินยังไงพี่ก็เลยแบบว่าคิดว่า
เจ็
เอาอย่างนี้แสดงว่า
เจ็
เอาป้องลองแกะ
พี่หน้าเขาอาจจะ
ป้องกิน
หนูก็เด็ดเอาเองสิลูก
นี่ไง Pokpong เด็ดอะไรลูก
นี่ไง
นี่หาแม่จ้ะ
ฝรั่งก็มียายอม
มาดู
น้ำมี น้ำมี
นั่นดู
นี่
ว่ามือยูโรโดนอะไรมันอ่ะ
ป้อง พี่
นะ
อ๋อ
โอ้ไม่ดึงแบบนั้น
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ป้อมป้อม
ปกป้อง <laughs>
ใส่กระเป๋า
ปั๊ม นี่ปั๊ม
ปกป้องไม่ใช่ป้อม
ปั๊ม
ปกป้อง
อ่ะขอพี่ให้แล้วนะขอบคุณครับยัง
ไปไหมครับแม่เป่า
ใส่เป๋า
ไหนมีอีกไหมยูโรมันหล่นอีกไหม นั่นน่ะมันหล่นอยู่ไหม
นี่
ใส่กระเป๋าสิครับใส่กระเป๋า อันนั้นพุงแม่ลูก
นู่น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 ยูโรนี่ทำ
นี่เป่า
กระเป๋าใช่ เอาเลย
ยูโรให้น้องเก็บเรื่องคนละพวงยูโรเอาพวงนู่นอีก
นี่นี่นี่
ลำไย โอ้ยปลูกเย็นกินเย็นเบื่อแล้ว
เอ๊ะ
ดูฝรั่งดูดิ
ใส่เลยจ้ะใส่กระเป๋าแม่จ๋าเลย
นี่เห็นเพื่อน กลัว
ไม่ไปลูกไม่ไป ป้องมานี่ยาเขียวเก็บอะไรนี่ป้อง นี่
มะพร้าว
เขาเรียกว่าอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวมะ
มะพร้าว
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมหลาน
กิน
กินโอเค
ระวังระวังยูโรอยู่ไกลห่างห่างห่าง
อย่ามาใกล้ ห่าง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 เดี๋ยวไม่ต้องมาหายาเขียวถอยหลังถอยหลังเดี๋ยวยาเขียวปล่อยกิน
ป้อง นั่งไกลๆนั่งไกลๆนั่งไกลๆ
กิน เจ็ บ
<laughs> ขอโทษ
พี่
ขอโทษครับ
พี่พี่
นั่งนั่งนั่ง ใครจะกินมะพร้าวบ้างยกมือขึ้น
ป้า เย้กิโลเดียเย้
<laughs> เย
เย้
้
เย้
รอก่อนนะ
เย้เย้
โอ้
เย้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 
<laughs>
เย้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  เย้
เห็นอะไรอะลูกเห็นอะไร
วัว
โอ้วัว วัววัว
อันไหนพี่เขา ส่องจ้องวงกลม
เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
เห็น ว้าวเห็นวัว
ว้าว
เดินเมื่อก่อนเมื่อกี้เห็นเราเอานี่ส่ง
อุ้ย ป้องระวังเหยียบมีดลูก
วัว ไม่เห็นวัว
ป้องนี่ป้องตัวอะไรมานี่
วัว
ตัวอะไร
วัว
<laughs>
ยายเขียวจิ้มดิ
ฮะกินได้
อร่อยไหมชื่นใจไหม
ใช่
ลองดู <laughs> แต่มันร้อนยังไง
ขอกินหน่อย
อืม
เดี๋ยวเราขอกินก่อน
อืม
อ่อนอยู่เลยไหมเนาะ มันต้องเอาอยู่ลูกข้างในนี่ป่ะ อันนี้ลูกก้น
แบ่งกันแบ่งกัน
เป็นไงเป็นไง
ว่าไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่จ๋าหนัก
เจ็บ
อ่ะ
เจ็บ
มา
อย่าไปใกล้มันดิ
อร่อยไหมลูก
อีก
เดี๋ยวก่อนดิยายเขียวทำ
วิ วิวินี่นี่
เร็วเร็ว
นี่
ดื้อดื้อ
ดื้อ
ดื้อ
เข้าเข้าเข้า
อืมเข้าคอกไปเลย
นี่พอไม่เอา
อืม
เข้าครับ
วัวเข้าไปยังเข้าคอกยัง
เข้า
อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวไล่ดิไล่ ไปไล่เร็ว เข้าหมดยังป้องเข้าหมดยัง
เอา
อันนั้นบ้านเขา
ไหนลูก
อันนั้นวัวบ้านเขา
ไปจับตรงนู้นเด้อ ไปจับตรงนู้นเด้อลูกไปตรงนู้นเด้อ
ไปไหน ไม่เข้า
พูดไปเรียกตรงนู้นลูกหนุ่มเดี๋ยวไปตรงนู้นเหยียบขี้วัวโอ้โหพระเจ้า
เจ้าเว้ย
เหยียบขี้วัว